อยากจะใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในห้องที่ปราศจากแสงไฟกอดกับฉันให้เธอมานอนแนบแขน
เอาละครับกล่าวสวัสดีครับผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในการครัวไรมึงอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยคนดูบางคนสงสัยว่าเวลาผม live stream หรือเวลาผมเล่นเกมอะไรเงี้ยผมบอกแวะกินน้ำคนดูงงเอ้ยน้ำอะไรผมบอกว่าน้ำสมุนไพรใช่ไหมที่ผมเกริ่นไปใน part ที่แล้ว ไม่ใช่น้ำสมุนไพรที่วัยรุ่นกินแล้วแบบพวกกระท่อมหรือโปอะไรพวกนั้นนะไม่ใช่นะ น้ำสมุนไพรที่ผมกินก็คือน้ำใบเตย ผมกินเป็นแบบว่า ชีวิตประจำวันเลยแบบกินทุกวันกินทุกวันไม่รู้เพราะอะไรคือตอนนั้นแฟนเอาจากที่ทำงานมาให้กิน แล้วผมก็ติดปุ๊บเฮ้ยอยากทำกินเองว่ะไม่อยากให้แฟนมาที่ทำงานมาแล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนทำน้ำใบเตยที่ผมกินแบบสูตรของผมเลยที่แบบว่าไม่หวานมากแล้วสีของใบเตยสวยด้วยสีน้ำใบเตยสวยด้วย วิธีการทำเป็นไง ไปดูกัน
ตัดรากทิ้งไปเลยนะ
เนี้ยใบเตยทำอะไร
เอาไปปั่น
เอาส่วนไหนไปปั่น
ทั้งหมดแต่ว่านี่ไง
ฮะ อ๋อแค่แบบว่าสีเขียว
ใช่ เราจะตัดสูตรแต่อันนี้เราล้างไว้แล้วนะ
ๆล้างไว้เลยหรือแช่น้ำไว้
ล้างไว้หนูล้างแล้วล้างแล้วก็แช่น้ำ แล้วก็จะตัดให้มาเป็นตัดเล็ก
เพื่อ
ๆมันจะได้หยาบๆในการแบบ
แล้วเวลาปั่นนี่ต้องใส่น้ำไปไหม
ใส่
เราจะมาปั่นเท่าไหร่
ก็ให้มันเขียวอ่ะ ไม่มีสูตรตายตัว เราจะตัดเหลืองๆออกนะเพราะว่า มันหลายอาทิตย์แล้วอ่ะ
หลายอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง
เป็น ประมาณนั้น หลายวันแล้ว เพราะเราเตรียมการมาไว้อย่างดีก็คืออาทิตย์ที่แล้ว แต่น้องเหลืองเหลืองเร็วมาก เราไม่เอาตูดอันนี้นะ
ให้คนดูดูด้วยว่าไม่เอาสูตรตรงไหน
เนี่ยรากมันอะ
อ๋อ
อันนี้พอแล้ว ใส่น้ำ
น้ำอะไรก็ได้ใช่ไหมน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้
น้ำธรรมดาก็ได้
แต่ไปประมาณไหนถ้าเยอะไป
ปุ๊บ ขีด
กินเลยเหรอไม่เยอะหน่อยอ่ะ
ใช่ ไม่เยอะ เรามาดูกันว่ามันแน่นยัง
เสียบปลั๊กปั่นไหม เสียบปลั๊ก
เว้ย เราใส่น้ำเยอะไปไหม
ไม่ใช่กลัวมึงใช้อันที่ปั่นผิด
ใช้อันนี้ก็ได้ โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวปักก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ
ปลั๊กเสียบไม่ติด
ปลั๊กไม่ได้เสียบ
ไปเสียบรูอื่นดิ
ปลั๊กไม่ได้เสียบ
เสียบ เสียบ เขาบอกว่าเสียบบอกให้เสียบรูอื่น
หรือว่ามันหลวม
เสียบรูอื่น
ปลั๊กมันเสียบอยู่ ต้องเสียบกาน้ำร้อนดิ
ก็เสียบสิ อ๋อไม่ล็อกมันเนี่ยไม่เอา มันจะหก
นั่นนี้ก็ได้
มัน ใส่อันใหญ่ดีกว่า เยอะเลยครับ กระทันหันก็คือเปลี่ยนเป็นอันใหญ่แทน เอาประมาณไหน
เดี๋ยวเราไปใส่หม้อ
อ๋อ
แค่นี้
มันเขียวเหรอ
พอ ไม่ถ้าปั่นเยอะอ่ะกลิ่นมันจะเหม็นเขียวไปเลย
อ๋อ
มันจะไม่หอม
แล้วอันนี้คือต้องไปทำยังไงเอ่ย
Let's go แล้วเราก็ใส่อิตานี้ลงไป
เดี๋ยวกล้องเข้าไปดูใกล้ๆนะ
ไอตัวที่เราไม่ได้ตัดอะใส่ไปอย่างเงี้ยมัดก็ได้ มันให้มันคล้ายๆเชือกอย่างนี้ แค่นี้ กดให้มันจมน้ำ จนกว่าน้ำจะ เขียวได้ที่ ให้มันร้อนเดือดเดือดแล้วก็จะ ไม่มีฝาปิด อ๋
นี่
อนี่ ฝาปิดไว้ให้มันเดือด ให้น้ำมันลดได้สัก หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะปิดฝาทำการปรุงน้ำได้
A few moments later.
อันนี้ได้แล้วเพราะเราต้มผ่านไปประมาณ30 นาทีโอ้ยร้อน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  แป๊บนึงนะ เชี่ย แป๊บนึงหาผ้าก่อน ปึ๊บ นี่ ได้แล้ว
ขึ้นฟ้าเลยครับ
แล้วก็จะมาเชื่อมต้มน้ำเชื่อม เพื่อจะใส่อันนี้อ้าวลืมผ้า
น้ำตาลทรายแดงใช้เยอะไหมใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาว
ผสมกัน
เพราะว่าใช้น้ำตาลทรายขาวด้วยใช่ไหม
ใช่ ที่ใช้น้ำตาลแดงเพราะความสวยของน้ำตาล1 ช้อน น่าจะหวานแล้วประมาณ4 ช้อน
สรุปน้ำตาลทั้งหมดจะมีประมาณ5ช้อนให้น้ำตาลทรายขาวกี่ช้อน4
4
แล้วก็น้ำตาลแดง
เป็น5
2เป็น6
อันนี้เราก็จะปล่อยให้มันละลาย
ดังนั้นเดี๋ยวให้เขาเทเองก็ได้เถอะ
ได้ ประมาณนี้ เราขอคีบอันนี้ออกก่อน
กินแล้วใบเตยอ่ะ
ใช่ใช่
ขยำไว้ใกล้ไหม ไม่อยากให้ทุกคนเห็นข้างล่างว่ากูทำไงถังขยะ กูไม่อยากเห็นว่าใช้อะไรมา
ใช้ฮ่องกงฟุตนะฮะ ขยะบ้านเราก็จะเอนตี้หน่อย เสร็จ รอกอง
สีน้ำก็ ประมาณนี้แล้วกลิ่นก็จะกลิ่นหอมใบเตยใช่ไหม
ใช่
แล้วที่กองก็ใช้ที่กองปูวันนั้นนะไอ้ที่กอง นู้นเลย
ที่กองต้ม
อธิบายดีว่า เคยทำอะไรมาก่อน
กัญชาเอ้ยไม่ใช่
เคยทำอะไรนะ
ทอม
ของใคร
ของมันน่ะ ของคนจะถือกล้องอะฮะ
ถ้าเกิดคนได้ยินเสียงผมในไมค์นะก็เมื่อก่อนถามว่าติดไหมเมื่อก่อนติดจน เลิกแล้วมากินน้ำสมุนไพรใบเตยเนี่ยแทน ก็ไม่ได้กลับไปกินอีกเลยถามแฟนผมได้เลย
เดี๋ยวตัดไปตอน กรองน้ำเสร็จ
เธอจะเทหรือให้เขาเท
เขาจับอันนั้น
แน่ใจนะ
หยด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 รอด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 
เทไปเลยนะ
เทไปเลย
เทแบบไม่ต้องกลัวเลยนะ ดูดิ
มือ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  มือมือ
มันจะเอียงมันจะเอียงอ่ะ เอาออกไหม
ปล่อยไปนะ
มันมีลงไปมั่งในนั้นอะ
ไม่เป็นไร
ต้องกรองอีกรอบ
ไม่ต้องกรองก็ได้
มันมีลงไปหน่อยนึงอะ
ไม่เป็นไร เอามาก่อน
มันจะนอนก้น
ไม่เป็นไร เราก็เทกองกันเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ตัดเสียงออก
อันนี้เราก็ น้ำตาลละลายหมดแล้ว
คิดว่าหวานยัง
ถ้าปล่อยให้มันเย็นอ่ะ มันก็จะหวานหน่อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เรียบร้อย ไปดูตอนผสมดีกว่า อันนี้ผสมลงไปได้เลยนะ แล้วแต่คนชอบหวานชอบ
ต้องเทหมดเลยเหรอ
แล้วแต่คนชอบว่าหวานหรือไม่หวาน เรามาลอยน้ำ เราว่าน่าจะใส่ไปหมดเลย
เออโอเคไหม
โอเคละเดี๋ยวให้คนกินชิม แต่สำหรับหนูน่าจะโอเคแล้วแต่ว่าถ้าสำหรับคนกิน ประจำ
ผมอาจจะถือกล้องไม่ค่อยดีนะ เออ น้ำตาลอีก ก็เทไปหมดแล้วเหรอ
ใช่
เออบอกคนดูก่อนนะว่าผมติดกินหวานมาก แบบถามว่าหวานมากแค่ไหนถามไปผมได้เลยว่า หวานแค่ไหน
ไม่กินด้วย
แบบว่าแฟนผม
แต่ว่า
ไม่กินด้วยเลยถ้าเกิดผมกินหวานทีนึงนะ
แต่ว่าถ้ามันเย็นแล้วอ่ะ มันจะหวานจี๊บเลยตอนนี้มันยังร้อนอยู่ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะทุกคน ทุกคนเบาๆเดี๋ยวน้ำเข้า แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น พี่ต้องเอามาดูมันเย็นอีกทีนึงอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามันเฮ้ยหกหก
อืมอย่างเงี้ยได้ละ
แค่นี้แหละ ค่อยมาเก็บ
ก็เนี่ยน้ำใบเตยที่ผมทำกินเป็น กิจวัตรประจำวันเลยคือแบบกิน เรียกว่าไงกินเพื่อสุขภาพอ่ะเออ นะ ก็คลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปผมต่อไปด้วยครับผม See you again next time บ๊ายบาย
อาจทำตัวไม่ดีขี้โมโหเอาแต่ใจพูดไม่หวานไม่ค่อยใส่ใจทำให้เธอต้องน้อยใจฉันก็รู้ว่าควรปรับปรุงตรงไหน